สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเบสมี notebook นะครับ จะเป็น notebook HP นะครับ ก็รุ่นก็ จำไม่ได้แล้วว่ารุ่นอะไร แต่ว่าเครื่องลูกค้าเนี่ยมาอาการที่ เครื่องมันบวมออกมาครับ ถ้าเกิดสังเกตในกล้องดีๆนะ มันจะบวมปูดขึ้นมาคีย์บอร์ดบวมแบบนี้นะครับ ก็คือความจริงคีย์บอร์ดมันไม่ได้บวมหรอกครับ แต่เครื่องเนี่ยมันมีแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันบวม แบตเตอรี่บวมแล้วดัน ดันตัว body ของคีย์บอร์ดเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะนะครับ แกะตัวเครื่องกันนะครับ แกะแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็กันน็อตยึดฝาหลังก่อนนะครับ มีน็อตยึดฝาหลังอยู่นะ ค่อยๆไขไปนะครับ นี่เป็น HP พวก HP พวก Dell เนี่ยจะทำดีไซน์คล้ายๆกัน แล้วก็ชอบเอาน็อตเนี่ย มามาไว้ที่พวกยาง ขอบยางแบบนี้นะครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้ตวงน็อตที่เหมือน โดนไขออกมาแล้วนะครับ ความจริงเครื่องตัวนี้ก็เคยซ่อมมาแล้วนะ ก็คือไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกค้าทำอะไร ก็มาให้ร้านสมายไอทีดูต่อนะครับ อันนี้แบตเตอรี่บวมค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ไขมันก็จะดีดออก น็อตด้านล่าง นี่ที่ดีอ่ะต้องต้องถอดออกด้วยนะเผื่อว่ามันมีน็อตยึดอยู่ตรง ขอบตรงนี้มีไหมโอเคไม่มีนะครับ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาให้มันแป๊กแป๊กออกมา แต่ว่าน่าจะไม่ต้องแป๊กเยอะแล้ว ก็คือว่ามัน หลุดออกมาแล้ว แบตเตอรี่บวมอ่ะ ค่อยเอาพวกอ่า blue stick นี่ไม่ใช่ blue stick แล้วมันเป็นสีสีดำ black stick หรอ นั่นแหละครับ ค่อยเลาะออก เลาะตามขอบตามมุมเนี่ยออกให้หมด โอเค ได้มาแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ นี่เรามาจะมาดูแบตเตอรี่กันครับ ที่ว่ามันบวมมันบวมขนาดไหนนี่ บวมขนาดนี้เลยนี่ บวมเยอะมากเลยนะครับเนี่ย อ๋อเป็นอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่บวมแบบนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันแตกขึ้นมาหรือว่าแบบ มันเสียหายเกิดการช็อตเนี่ยจะมีประกายไฟแบบไฟลุกขึ้นมาได้นะ อันนี้บวมจน body แบบงอเลยนะ body ที่ มันงอไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่คืนตัวเนี่ย เราก็ต้องแบบปล่อยไว้เลยทำอะไรไม่ได้แล้ว เป็นสายแบตเตอรี่นะ นี่ครับแบตเตอรี่ใช้ก้อนหน่อยเดียวเอง ก็เล็ก ว่าทำไมคีย์บอร์ดมันมันแบบบวมดันดันคีย์บอร์ดด้านบน ก็คือรุ่นนี้เขาออกแบบมาให้แบตเตอรี่อยู่ด้านบนนะครับมันเลยบวมตรงนั้นแล้วแบตเตอรี่บวมแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวถอดให้ลูกค้านะครับ เคสนี้ลูกค้าให้เรา ถอดแบตเตอรี่นะครับ ให้แค่ถอดแบตเตอรี่อย่างเดียว ไม่ได้ไม่ได้ให้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูว่า body มันเอ้ย ถอดแบตเตอรี่แล้ว ตัว body เนี่ยมันจะคืนตัวเหมือนเดิมหรือเปล่า หลังจากที่มันมันงอมากเลย ก็ไม่คืนนะมันก็อยู่แบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวลองไขน็อตแล้วก็ยึดกลับเข้าไปนะครับ ขันน็อต ขันน็อตหูจอให้นิดนึงน็อตหลวมเนี่ย โอเค เสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับครับ ประกอบเครื่องกลับมา ค่อยๆกดไปครับ กดให้ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ดูว่าเข้าล็อกเข้าล็อกดีหรือยัง เสร็จแล้วก็ขันน็อตกลับเข้าเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็ แปะยาง ยางรองเครื่องนะครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวหนึ่งหมด ยังไม่หมด โอเค เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าเครื่องเนี่ยมันจะ หายบวมแล้วยังนะครับ ก็สังเกตว่าดีขึ้นนะครับ เรียบเรียบเนียนขึ้นนะครับ ไม่ไม่มีบวมเหมือน รอบที่แล้วละโอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับช่างเบสมา รีวิวนะครับ วิธีการถอดแบตเตอรี่ของเดลรุ่นนี้นะครับ ก็ชื่อรุ่นเดี๋ยวจะใส่ไว้ในคลิปนะครับโอเคครับ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ